สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูความคืบหน้านะคะ ของการวางท่อนะ นะคะ อย่าใจเบื่อไป อ๋อ อันที่สาม เรียบร้อย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะค่ะ นี่ยังกันนะ อ้าว เจ้าของที่มาทำอะไร คุณสวม อ่ะ บ่ได้เห็นอย่างคุณสวมถ่าก่อนบ่
ไป
บ่ได้เห็นอย่างคุณคุณสวมถ่าก่อน
นะ
อันนั้นบ่เห็นเตี้ยทักมา ส่วนไปกินซุปบะเขือนึกว่าอยู่นี่หรอก
อยู่นี่แหละเนาะ
เอาบ่ รับ นอนน่ะ มันอยากจะไปเอาน้ำใหม่มาว่าจะต้ม หูน้ำใหม่ของหลายขนาด นี่ เอามาต้ม
ยามมันเนาะ
กับแจ่วกะปิ ไปกับไอ้มุกบางอย่าง อะไรกันเนี่ย อ๋อ
มาแล้ว ตอนนี้นึกหน้ายกเขายกเขาอยู่ผู้เดียวมาแบบจี๊บบ่ว่าเสื้อเนี่ยอันนั้นรักมาแบบจี๊บมันยังว่าอยู่ เอาไปยังเชือกมันเขาโจมลงจะเป็น
ลงลงก้ม
เดี๋ยว
ยังเอาด้วย
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ต้นต้นสุดท้ายมึงเหรอ
ให้โจมลงไปเลยเนาะพอให้กำถามหน้าคนที่บอกเลยนะ
ก็จะบอกหัวคิดลง
ฟังเลยนะหัวคิดลงนะ วานหักยางหลายเนาะพวกนี้จะหักยาง
แต่ตอนมันสอด
มันไม่ชอบหรอ
โอ้ ส่งใครเนี่ย
สอดหน่อย
เล็กเล็ก
เล็กเล็ก ไก่พุด พุละไปส่งพุละ
เดี๋ยวเข้าไปทางนี้ก่อน
เอาไปมันกึ่งหน่อยไหมจึงยับเสือกหน่อยไหม
เอ้านึกว่านอนหลับ
ยัง นี่ห้องไว้พวกมัน
นึกว่ามุตาหลับ
เออห้องไหนแม่มึง
โอ้
ลงไปพอเสือก
พอดีเลย
ลง
เออเอาเสือก
มึงมาให้พ่อเฒ่านี่บ่ลง
นี่
ลงอย่าลงยังลงไปอยู่
มันยังมาสีพระเฒ่าลูกเคยเนาะ
ลงไปดี ผมใส่ไป
มันยังจังหนึ่งอะนะ
คนบ่ให้ลงเพิ่นอยากลงบ่ให้ลงกูบ่ลงแล้วเพิ่นจังมา
ตัดห้องตัดระเบียบ ผมใส่ไปตัดระเบียบดีเลยไปฝังไว้พอดีเลย
มันยังใส่เอิ้นพระเฒ่าลูกเขยอ่ะ
ใส่ลานเคยลงไปฝังไว้หัน มาไปไว้บน
เรียบร้อยแล้ว
รู้หรือบ่ยังเจ้า
เออสิลูกขึ้นมาได้นี่
บอกกันแล้วแต่เด้อ
โอ้ยมีอย่างนอนมามาข่อยคือไปกินแล้วกินยังฮะ
เดี๋ยวนะใส่ขาดเออมันเสียบ
โอ้ ยตัดฟัน
ดึงไปมาขาด
มันมัน
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้โอ้ยกูลงไปยกกับแม่
ไม่
มึงยกเนาะ
ไม่ทัน โยกซื้อนะ
กูดึงมาเลยกูฝังเนาะบ่กูดึงเนาะ เฮ้ย
มันจะดึงแข่งกัน
บ่เกินสามเชื่อหรอวะขาดปุ๊บ
ไอ้ท่านจะคุณอย่างเอาอีหลีท่าน
นะ
จะคุณอย่าง
ไฟ
ไฟอย่าง ไฟนี่บ่ โอ้นี่ว่านี่ว่าเสามันหา
ฮะ
นี่หาเสามันหา เอาคือสิคุณ
ไหน
นี่ข้างๆเจ้าเนี่ย อันนี้เล็กฮะ
มาสิแปดเสียบ
บ่อ๋อโห จักหลอดฮะ
ฮะ
จักหลอด
โอ้อันพ่อเสียม
บ่ไฟจักหลอด
โอ้ยท่าฝาเร็ว สายไฟนะ
โอ้ นี่ว่าไฟแบบนั้น
เดินไปเพื่อมีไฟฟรี
แค่นี้บ่มาแล้วบ่เนี่ย มาเนี่ย ยังผลไม้เนาะ
ฮะ
ยังผลไม้อยู่เนาะยังไม่เห็นอยู่ ยังไม่เห็นมีหยังอยู่ งานต้นเสามันยังไม่เห็นมีหยังอยู่ เรียบร้อย หนึ่งสองสาม สี่ลม
เอาลงไปจัด เดี๋ยวนะมาบอกจัดเอามัน โอ้ย เบิ่งนะพวกว่า
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัปเดตพื้นที่จริงนะ หืม โอ้ยก็หินอันนี้เนาะ หินอันลูกลังเนาะ
ทางไปทางมันเด้อ
อันนี้เราสีเขียวอ่ะ นี่เราสีเขียว ตอนนี้ช่างก็ นะคะทั้งวางท่อนะทุกอย่างเนาะนะคะ ลึกเมตรห้าสิบนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ปรับระดับนะคะเดี๋ยวเราจะ เอาดินนะคะทุกอย่างนะคะเข้าเพื่อเตรียมพรุ่งนี้เตรียมทีค่ะนะคะสำหรับงานของเราเนาะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนะคะ แต่สิ ของเข้าบ่ยากค่ะนะคะ ไม่ให้เกิดขยะนะคะเน้นไม่ให้เกิดขยะไม่ปลูกสร้างเยอะเนาะนะคะ มันมันใช้แต่กำลังคน น่ะน่ะน่ะจัดฟันจัดฟัน อืม
เปลี่ยนไม่เนาะ มันนักมันว่า พุทธสิแล้ว
พร้อมลง หัวลงพร้อมออก
ฝนคือสิบ่ตกทางอื่นน่ะ
ไม่ได้ตกได้นี่มาแต่มือหามตก
ฮะ
ไม่ตกได้แต่มือหามตก
โอ้มันว่าบ่ได้อีแหละ
ไม่ตกดอกมือน่ะว่ามัน
อืม
ได้บอกแล้ว
เดี๋ยวบอกมาแล้วติโอ้ บอกบอกฝนบอกฟ้าก็ได้นะเจ้าเนาะ
ยามันออกระงับด้วยครับฝนตก
อืม เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ มัน อืมนะฟอน นะคะ ความคืบหน้าวันนี้นะคะกับเมื่อวานเนาะนะคะ โอ้ย ขุดบ่ธรรมดานะคะ ก็สี่หลุมนะคะ สี่หลุมหลุมละเมตรห้าสิบเนาะนะคะแล้วก็ เตรียมงานเทพรุ่งนี้นะคะเรียบร้อยค่ะสำหรับ โครงการ เอฟ ซี เนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ